มาเด้อจ้ะเด้อกินบะหมี่นำแม่เตียน บะหมี่แซ่บแซ่บจ้ะ ไปมันจ๋ามา <coughs> ไปมันจ๋ามาก็เลย ซื้อมากิน อืม อืม ไปเฮ็ดโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย ไปกดโทรศัพท์จั่งใดมันไปกดแล้วมันไวรัสเข้า โฆษณาเข้า โฆษณาเข้าดีดี เฮาเบิ่งหยังเฮาเฮ็ดหยังเข้าไปหาใดก็ได้โฆษณาตัดมาโฆษณาตลอดเลยมื้อมื้อวานนี่ก็บ่ได้ลงคลิปลงหยังเลยพี่น้อง อืมมื้อเช้านี่ว่าสิไลฟ์สดก็บ่ได้ไลฟ์ นั่นล่ะขอโทษขออภัยเด้อบ่ทันได้เข้าไปหาไผจักคนอยู่ของก็เฮ็ดโทรศัพท์มาได้ โอ้ยสิล่ะเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ สร้างโทรศัพท์ก็ดีดีพี่น้องเอ้ยไปเห็นนำเพิ่นหน้าตาดีดีหล่อก็หล่อน้ำใจดีคักอืมหั่นล่ะก็เลยเกรงใจเพิ่นภูมิใจอีหลีเด้เพิ่นบ่เอาจักบาทเฮ็ดแต่ว่าโดนนั่งรอแต่ว่าโดนนะพี่น้องประมาณเป็นเป็นชั่วโมงพู้นล่ะ เพิ่นบ่เอา อืม อืมก็เลยมาเล่าให้พี่น้องฟัง ก็แม่นเพิ่นดี ดีคักดีแน่อืม หน้าตาเลาก็ดีดีแล้วก็น้ำใจก็ดีแหมน้ำใจก็งามแหมพี่น้องโอ้ยบ่เคย เกิดมาบ่เคยเห็นมันก็เห็นนี่ล่ะจ้ะพี่น้องอำเภอมันจา สร้างผู้นั้นมันซ่อมโทรศัพท์นี่ที่น้อยๆเพิ่นก็บ่เอาบัดนี้มีผู้เฒ่าสองคนไปเฮ็ดคือกันเพิ่นก็บ่เอาพี่น้องจั่งแม่นดีอันให้ค่าน้ำใจเพิ่นให้ค่ากับข้าวกับน้ำเพิ่นก็บ่เอาเพิ่นว่าหารุ่นเป็นอีกมาเฮ็ดอีกมันจั่งค่อยเอาพะนะ อืมจั่งแม่นดีคักอืม นั่นล่ะ ก็เลยมาเว้าให้ฟัง มาเว้าให้สู่ฟัง แต่เพิ่นมีน้ำใจดีเนาะพี่น้องเนาะอืม หายากเด้ช่างจั่งซี้เนาะอืม เฮาบ่แม่นเป็นญาติพี่น้องป้องปายเพิ่นแหมพี่น้องอืมจั่งใดจั่งว่าบ่เอาบัดนี้แหมโอ้ยข้อยโลดเกรงใจข้อยโลดออกมาจากหั้นก็ข้อยสิอุดหนุนอิหยังเพิ่นน้อ อยากได้โทรศัพท์ใหม่เพิ่นขายโทรศัพท์นำแต่ว่า บ่มีเงินเอาพี่น้องอืมคันข้อยซื้อใหม่หรือว่าผู้ใดซื้อใหม่ข้อยสิแนะนำไปร้านนั้นเลย แต่มันเพิ่นดีหน้าตาก็ดีดีอืมหน้าตาดีน้ำใจก็งามโอ้ยจั่งแม่นฮ้องก็เห็นนี่ล่ะพี่น้องอืม อืม อยากเล่าให้สู่ฟังเนาะเจอคนดีแหมพี่น้องอืมพี่น้องว่าบ่ เจอคนดีแหมพี่น้อง เจอคนดีเฮาก็อยาก เล่าให้พี่น้องป้องปายฟังเด้เนาะอืมภูมิใจเด้เนาะพี่น้อง พี่น้องว่าบ่อืม นั่นล่ะ ดีคักดีแน่โอ๊ยออกมาแต่ว่า แต่ว่าสิว่าคำใดแหมเห็นเลาดีเนาะอืม เลาก็ฮ้องก็เปิดร้านเด้อพี่น้องอืมอยากให้ค่าร้านเพิ่นว่าเออเพิ่นฮ้องก็เปิดเพิ่นให้เพิ่นเฮงๆรวยๆแหมให้กิจการเพิ่นรุ่งเรืองซะเนาะอืม ขอให้ เพิ่นถึงรางวัลที่นี่คนคนแบบนี้น่ะถึงรางวัลที่นี่แท่งที่หนึ่งเนี่ยจะสิดีใจนำมากๆเลยอืม น้ำใจแม่นมาดีแท้พี่น้องอืมคนบ้านเฮาเนาะคนอีสานบ้านเฮา อืมเราก็เห็นนี่ล่ะพี่น้อง อืมนิดๆหน่อยๆเราก็บ่เอาบ่แม่นนิดหน่อยเด้ไปนั่งเป็นชั่วโมงพู้นแหมเพิ่นบ่เอาแหมพี่น้องโอ๊ยภูมิใจ สาธุขอให้กิจการเพิ่นรุ่งเรืองเจ้าขอให้เพิ่นมีความสุขความเจริญขอให้ ไอ้ <coughs> ไอ้สุขภาพแข็งแรงจะให้เจ็บให้ป่วยให้ไข้ขออวยพรให้เพิ่นได้โชคดีกิจการให้เพิ่นรุ่งเรืองอืมถ้าเพิ่นบ่เอาซ้ำเฮาเป็นร้อยให้เพิ่นไปได้เป็นล้านเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณมากมายเด้อจ้าเด้อขอบคุณคนที่มาเฮ็ดโทรศัพท์ให้ขอบคุณหลายๆสาธุให้ ให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงให้เพิ่นร่ำๆรวยๆให้กิจการที่ค้าขายร่ำๆรวยๆเนาะจ้ะเนาะอืมจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ก็มาเล่าสู่พี่น้องฟังเอาแค่นี้ล่ะพี่น้องพี่น้องสิรำคาญเนาะอืมแม่เตียนก็มาเล่าให้ฟังความดีความความดีของเพิ่นแม่พี่น้องอืมนั่นล่ะขอบคุณหลายๆอืมขอบคุณที่มารับฟังนำเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุก love ขอบคุณฝากติดตามแม่เตียน มักม่วนได้เด้อจ้ะเด้อมื้อวานสองมื้อแล้วบ่ได้ลงคลิปอืมนั่นล่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณเด้อที่รับเบิ่งรับฟังเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆสุขภาพ